โจทย์กำหนดให้ S เป็นเซตคำตอบของอสมการนี้ ถ้า A และ B เป็นสมาชิกของ S ที่มีค่ามากที่สุดและน้อยที่สุดตามลำดับ สิ่งที่โจทย์ถามก็คือ A คูณ B มีค่าเท่ากับข้อใดต่อไปนี้ งั้นเรามาหาเซต S โดยการแก้อสมการนี้กันนะครับ ตรงนี้นะครับน้อง ล็อกฐานเดียวกันก็คือฐานสิบ บวกกัน น้องสามารถทำต่อโดยใช้ความรู้พื้นฐานที่ว่า ล็อก m คูณ n ฐาน a เท่ากับ ล็อก m ฐาน a บวกกับล็อก n ฐาน a ซึ่งสูตรนี้มันหมายความว่าล็อกฐานเดียวกัน บวกกัน น้องจะสามารถรวมกันได้โดยนำค่าหลังล็อกมาคูณกัน ดังนั้นตรงส่วนนี้น้องจึงได้เป็นล็อกนำค่าหลังล็อกมาคูณกัน ก็จะได้ตามนี้ครับอ่าและต่อมานะครับน้อง การที่น้องจะเปรียบเทียบล็อกได้เนี่ย น้องทำให้สองข้างเป็นล็อกฐานเดียวกันซะก่อน ข้างนี้เป็นล็อกฐานสิบ ดังนั้นหนึ่งตัวนี้น้องสามารถทำเป็นล็อกฐานสิบได้ก็คือล็อกสิบฐานสิบนะครับ และการจะเปรียบเทียบค่าล็อกเนี่ย น้องต้องใช้ความรู้พื้นฐานที่ว่าล็อก m ฐาน a มากกว่าหรือเท่ากับล็อก n ฐาน a ถ้า a ของน้องเนี่ยก็คือฐาน มีค่าอยู่ระหว่างศูนย์กับหนึ่งก็คือ a เป็นเศษส่วนแท้นะครับ น้องจะได้ว่ามันจะเป็นฟังก์ชันลด ซึ่งก็คือจะขัดแย้ง ดังนั้น m จะน้อยกว่าหรือเท่ากับ n ขัดแย้งกันนะครับน้อง แต่ถ้า a มีค่ามากกว่าหนึ่งน้องจะได้เป็นฟังก์ชันเพิ่ม ซึ่งมันก็จะคล้อยตาม ดังนั้นน้องก็จะได้ m มากกว่าหรือเท่ากับ n คล้อยตามกันนะครับ และจากที่ตัวนี้มันเป็นฐานสิบ ซึ่งสิบมันมากกว่าหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นไปตามกรณีนี้ ก็คือคล้อยตาม น้องจึงได้ว่าค่าหลังล็อกฝั่งนี้ ก็จะมากกว่าหรือเท่ากับ ค่าหลังล็อกฝั่งนี้ น้องจึงเขียนใหม่ได้ตามนี้นะครับ และตรงนี้นะครับ น้องสามารถทำต่อโดยใช้ความรู้พื้นฐานที่ว่า ล็อก m ยกกำลัง k ฐาน a จะเท่ากับ k ล็อก m ฐาน a สูตรนี้นะครับมันหมายความว่าน้องสามารถเอาเลขชี้กำลังที่อยู่กับค่าหลังล็อกเข้ามาคูณข้างหน้าล็อกได้ ดังนั้นตรงนี้น้องนำสองเข้ามาคูณข้างหน้าจะได้เป็นสองล็อก x และเพื่อให้อสมการนี้ดูง่ายขึ้นนะครับ พี่จะแทน log x ด้วย a ดังนั้นน้องจะได้ a คูณกับวงเล็บ เก้าลบ สอง เอ มากกว่าหรือเท่ากับ สิบ ทีนี้ปั๊บน้องก็นำ a เข้ามาคูณแจกแจงเลยครับ น้องจะได้ เก้า เอ ลบ สอง เอ กำลังสอง มากกว่าหรือเท่ากับ สิบ อ่าและหลักในการแก้อสมการพหุนามนะครับน้อง ขั้นแรกเลยก็คือให้น้องทำให้ข้างหนึ่งเป็นศูนย์โดยให้สัมประสิทธิ์ข้างหน้าตัวแปรยกกำลังสูงสุดเนี่ยมีค่าเป็นบวก ดังนั้นเราจึงย้ายค่าฝั่งนี้ทั้งหมดมาไว้ฝั่งนี้นะครับ น้องจะได้เป็นศูนย์มากกว่าหรือเท่ากับ จากค่าลบตรงนี้ก็จะกลายเป็นค่าบวกนะครับ ก็จะได้ สอง เอ กำลังสอง จากค่าบวกตรงนี้ก็จะกลายเป็นค่าลบนะครับ ก็จะได้ลบ เก้า เอ บวก สิบ อ่าขั้นต่อมาก็คือให้น้องดูว่ามันมีตัวร่วมไหม ถ้ามีก็ดึงออกมาเลย ซึ่งน้องเห็นได้ว่ามันไม่มีตัวร่วมนะครับ อ่างั้นน้องก็แยก factor เลย ยกกำลังสองก็แยกได้สองวงเล็บนะครับ หน้าคูณหน้าได้หน้า ดังนั้นน้องก็จะได้เป็น สอง เอ กับ a หลังคูณหลังได้หลัง น้องก็จะได้เป็นลบห้ากับลบสองนะครับ ลบห้าคูณลบสองได้บวกสิบ อ่ะต่อมาใกล้คูณใกล้ได้ลบ ห้า เอ ไกลคูณไกล ได้ลบ สี่ เอ ลบ ห้า เอ บวกกับลบ สี่ เอ ก็จะได้ลบ เก้า เอ นะครับ ดังนั้นน้องก็แยก factor ถูกแล้ว ต่อมานะครับ น้องก็เขียนเส้นจำนวนเลย สอง ห้าส่วนสอง ซึ่งห้าส่วนสองเนี่ยมันก็คือ สองจุดห้า นะครับ มันก็มากกว่าสอง ดังนั้นก็อยู่ทางขวาก็ถูกแล้ว ต่อมาน้องก็ใส่เครื่องหมายบวก ลบ บวก จากขวามาซ้ายนะครับ เครื่องหมายน้อยกว่าเท่ากับ ก็ต้องจุดทึบนะครับ และพหุนามนี้น้อยกว่าหรือเท่ากับศูนย์น้องต้องเอาช่วงลบนะครับ ซึ่งค่าที่น้องได้เนี่ยก็คือค่า a นะครับ ดังนั้นน้องก็จะได้ว่า a มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับสอง น้อยกว่าหรือเท่ากับ ห้าส่วนสอง ซึ่ง a น้องแทนด้วย log x นะครับ ดังนั้นตรงนี้น้องก็จะได้ log x น้อยกว่าหรือเท่ากับ ห้าส่วนสอง มากกว่าหรือเท่ากับสอง